จำไว้นะ เมื่อแก่ตัวไปให้ใช้ชีวิตแบบนี้ลูกหลานจะได้ไม่ลำบากใจ หลายๆ คนเมื่อแก่ตัวไปมักจะผลักภาระไปให้ลูกหลาน จงเปลี่ยนความคิดใหม่เมื่อแก่แล้วอย่าไปคาดหวังอะไรกับลูกหลาน แม้คุณจะเลี้ยงเขามาก็ตาม 1. เมื่อแก่แล้วต้องรู้จักตัดใจ บางสิ่งบางอย่างเมื่อเสียไปแล้วก็อย่าได้ยึดติด เพราะถ้าวันสุดท้ายในชีวิตมาถึงก็เอาอะไรไปไม่ได้เลย จงตัดใจให้ได้กับสิ่งที่สูญเสียไปแล้ว ชีวิตจึงจะมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ 2. ควรรู้จักวางอารมณ์ แก่แล้วอย่าใช้แต่อารมณ์ อย่าเอาความคิดตัวเองมาเป็นที่ตั้ง ไม่พอใจอะไรก็ต่อว่าแต่ลูกหลาน ถ้าทำแบบนี้บ่อยๆ ระวังลูกหลานจะไม่เคารพ ถ้าพ่อแม่เอาแต่ด่าว่าลูกหลานแล้ว พวกเขาจะเจริญได้อย่างไร 3. ควรรู้จักปล่อยวาง เพราะเรื่องราวบางอย่าง มันผ่านมานานมากแล้ว ต้องปล่อยวางมันได้แล้ว อย่าเอาแต่ฝังใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ปล่อยวางตำแหน่งปล่อยวางฐานะที่เคยดำรงและปล่อยวางอดีต แล้วเรียนรู้การใช้ชีวิตในวัยชราให้มีความสุข 4. อายุมากขึ้นชีวิตก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่ง อายุปูนนี้ความโลภความโกรธความหลงต้องลดลง และคุณธรรมต้องมากขึ้น และต้องหมั่นเตือนตัวเองเอาไว้ว่า อยู่ให้ลูกหลานเคารพรักไม่ใช่อยู่ให้ลูกหลานกลัว 5. ต้องรู้จักวางมือ เพราะอายุก็ขนาดนี้แล้ว ไม่มีทางทำงานไปได้ตลอดชีวิตหรอก และไม่ต้องคิดว่าจะดูแลลูกหลานไปจนวันสุดท้าย เราต้องรู้จักวางมือ ให้ลูกหลานเขาวางแผนชีวิตของเขาเอง เพราะถ้าไปคิดแทนเขาหมดทุกอย่าง วันหนึ่งที่เราจากไปพวกเขาจะอยู่ต่อได้ยังไง จงเชื่อใจในลูกหลานและส่งเสริมลูกหลาน ให้เขาทำในสิ่งที่เขาชอบดีกว่า